ผมจะพาทุกคนไปดูกันว่าเวลามีขาตั้งกล้องแล้วเนี่ยชีวิตมันดีขึ้นยังไง โอเค ไปกันเลยครับ ข้อแรกเลยนะครับ ก็คือมันสะดวกในการถ่าย เราไม่ต้องใช้มือคอยถือโทรศัพท์นะครับ ก็มีไม้ตั้งกล้องแบบว่าได้วิวอื่นแทน แบบนี้ก็สวยไปอีกแบบไปเที่ยวกัน และข้อดีข้อที่2นะครับ เห็นอะไรกันหรือเปล่าครับ ถ้ายังไม่เห็นก็กลับไปดูกันอีกที
ข้อที่2นะครับคือการลดการสั่นของวิดีโอที่เราถ่าย ลองดูระหว่างคลิปที่ใช้มือถือถ่ายกับคลิปที่ใช้ขาตั้งกล้องถ่ายนะครับ จะเห็นว่าขาตั้งกล้องเนี่ยมันนิ่งกว่า ข้อดีข้อที่3นะครับคือการถ่ายภาพรีวิวอาหารจากมุมสูง ถ้าเราไปคนเดียวเนี่ยแล้วไม่มีใครถือกล้องให้เรา เราสามารถตั้งขาตั้งกล้องแล้วก็ถ่ายคลิปจากมุมสูงได้นะครับ โดยที่ภาพที่ได้ออกมาเนี่ยก็จะประมาณนี้เลย และข้อดีข้อที่4นะครับคือการที่เราสามารถถ่ายมุมแปลกๆได้ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องลงไปใกล้สิ่งที่เราจะถ่ายขนาดนั้นอย่างเช่นน้ำแล้วก็ต้นหญ้าแบบนี้เราไม่จำเป็นต้องลงไปนอนนะครับ ข้อดีข้อที่5ของการมีขาตั้งกล้องนะครับก็คือการที่เราสามารถถ่ายคลิปคนเดียวได้เวลาไปเที่ยวคนเดียวแบบนี้เลย มุมมองที่ได้นะครับมันก็จะเป็นแบบว่ากว้างกว่าปกติกว้างกว่าที่จะใช้แขนในการถือมือถือและยื่นออกไปถ่ายนะครับมุมที่ได้มันก็จะดูสวยกว่าและข้อโบนัสนะครับก็คือเวลาเราไปเที่ยวคนเดียวเราก็สามารถถ่ายรูปในมุมต่างๆแบบนี้ได้เลย คลิปวันนี้ก็จบลงด้วยดีนะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีครับ บ๊ายบาย